สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมก็จะมาทำปอเปี๊ยะไว้ทอดกินนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เอากระเทียมที่เราโขลกไว้อะค่ะ ไปเจียวนะคะ ให้กระเทียมมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ใส่หมูลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะ จนหมูสุกนะคะ มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ จนหมูเปลี่ยนสี เราก็จะใส่ตามไปด้วยพริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดผัดผัดให้เข้ากันค่ะ วันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยมาช่วยผัดนะคะ นี่ Cheers ดื่มไปด้วยผัดไปด้วยนะคะ มีอารมณ์ดีนะคะวันนี้ ผัดผัดผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยผักนะคะ ที่เราหั่นไว้ค่ะ เป็นผักกะหล่ำแล้วก็แครอทนะคะ ใส่ลงไปเลย ผู้ช่วยเราก็ถามหน่อยว่าใส่ลงเลยไหม ใส่เลยค่ะ <laughs> ดีเหมือนกันนะคะ เขาจะได้รู้ในการทำอาหารไทยด้วย เขาอยากทำ เขาอยากช่วย แล้วก็ตามด้วย เห็ดหอมค่ะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ที่นี่เรามีเห็ดหอมเป็นเห็ดสดนะคะ เราไม่ต้องใช้เห็ดหอมแห้งเนาะ เราใช้เห็ดหอมสดได้เลย ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ตามด้วยปรุงรสค่ะ ตามด้วยซอสหอยนะคะ เราก็จะใส่ซอสหอยประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเราจะปรุงเยอะหน่อย เราทำเยอะนะคะ วันนี้เราจะทำไส้เยอะมาก นี่คนๆเข้ากันเลย ผัดผัดผัด ผู้ช่วยของเราก็เก่งมากเลยนะคะ ไม่บ่นสักคำเลย น่ารักมากเลย นางอยากช่วยอะเนาะ <laughs> นางอยากทำเป็นด้วยแหละ นี่เราก็ตามด้วย รสดีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนชา ผัดผัดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะ เกลือ ซีอิ๊วขาว ฝาเขียวค่ะ ใส่ไปเลย ปรุง แอมจะใส่เครื่องปรุงเยอะหน่อยเนาะ ใส่เยอะๆไป เดี๋ยวมันก็อร่อยเอง <laughs> อ่า แล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ นี่ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันค่ะ พอผัดเข้ากันได้ที่เราก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ที่เราแช่ไว้ตัดไว้นะคะ นี่ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อืม กลิ่นก็เริ่มออกมาแล้วนะคะทุกคน พอเส้นเราเข้าเครื่องดีแล้วเราก็จะตามด้วย ต้นหอมนะคะ ที่เราหั่นไว้ นี่ ลีลาการโปรยก็เหลือชั้นซะเหลือเกิน คนต่อไปค่ะ ผู้ช่วยของเราก็คนๆผัดๆค่ะ ผัดจนได้ที่นะคะ แล้วก็ชิมค่ะว่าอร่อยหรือยัง น่าจะอร่อยเนาะ มั่นใจในฝีมือตัวเองมาก <laughs> ผู้ช่วยของเราก็ชิมนะคะ อร่อยหรือเปล่า ต้องอร่อยแล้วแหละ มาถึงจุดๆนี้ <laughs> แน่ เห็นไหมว่าอร่อย ปิดแก๊สค่ะ นี่ไส้ของเรา ไส้ปอเปี๊ยะของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปห่อกันเลย เราก็ห่อปอเปี๊ยะ อือหือ รู้สึกว่าผู้ช่วยของเราจะห่อเร็วไปไหม <laughs> เก่งกว่าเราอีกอะ นี่ ดู วันนี้นะคะ แอมก็จะใช้แป้งปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะเป็นไซส์เล็กนะคะ นี่ นี่ สวย แอมก็ขออนุญาตไปห่อปอเปี๊ยะก่อนนะคะทุกคน น่าจะใช้เวลาเยอะพอสมควร เพราะว่าวันนี้ทำเยอะนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาดูกัน บ๊ายบาย